Bonjour tout le monde, bienvenue à toutes sur ma chaîne. Je m'appelle Mel, je viens en Thaïlande. J'habite en Suisse, à Zurich. Aujourd'hui est mon dernier jour pour apprendre le français. ก็เริ่มต้นคลิปกันแบบเศร้านิดนึงนะคะ ปกติก็จะแบบว่าร่าเริงตลอดเวลานะคะ วันนี้ก็ต้องเศร้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ในการเรียนภาษาฝรั่งเศสของแมวนะคะ เมื่อข้างต้นที่แนะนำตัวไปนะคะ ก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายในการเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกต้องหรือเปล่านะคะ เพราะว่าความรู้แมวเนี่ยยังเท่าหางอึ่งอยู่นะคะ เพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสได้แค่ 3 เดือนนะคะ แล้วก็ชื่นชอบมากถึงมากที่สุดนะคะ คือแบบ ต้องบอกได้เลยว่าภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเป็นภาษาที่แมวเนี่ยอยากจะเรียนมาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่แบบสมัยมัธยมต้นอ่ะ แล้วก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้เรียนแบบจริงจังเลยนะคะ เคยแบบเรียนเองอะไรอย่างเงี้ยแกะเพลงอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะคะ จนมามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ไปอยู่ญี่ปุ่นอีกก็ไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศส จนมาอยู่ที่นี่นะคะ สามีก็พูดภาษาเยอรมันอีกนะคะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้เรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็มีความรู้สึกดีใจมากนะคะ ที่มีแรงบันดาลใจนะคะ เป็นครอบครัวของพี่สาวเนาะที่อยู่ที่คันโตนนะคะ อยู่ที่รัฐรัฐหนึ่งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่พูดภาษาฝรั่งเศสนะคะ นั่นก็คือแม่แอสะใภ้สวิสในรัฐวาเลนั่นเองค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าพอไปบ้านแม่แอนะคะ ไปรู้จักกับเพื่อนแม่แอนะคะ คุยกับพ่อมัดอะไรอย่างเงี้ยคุยกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่า โอ้ยภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตเราเหลือเกิน คือเราชอบมากเหลือเกินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าหลาย ๆ คนที่ติดตามแมวนะคะ แมวก็เคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปด้วยนะคะ ว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยพูดกันถึง 4 ภาษาราชการด้วยกันนะคะ คือแต่ละจังหวัดเนี่ยคือพูดแบบแตกต่างกันไปเลยอย่างสิ้นเชิงนะคะ ไม่ใช่ว่าเพียงแบบสำเนียงที่แปลงไปนะคะ แต่คนละภาษาเลยนะคะ ภาษาที่มีคนพูดมากที่สุดนั่นก็คือภาษาเยอรมันนะคะ ซึ่งภาษาเยอรมันเนี่ย แมวก็สามารถสื่อสารในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ทำงานได้นะคะ แล้วก็ภาษาที่ 2 ที่มีคนพูดรองลงมานะคะ ก็คือภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็จะพูดกันในโซนที่ ติดกับประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ภาษาที่ 3 คือภาษาอิตาเลียนนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าก็จะพูดกันเฉพาะในกลุ่มของรัฐที่อยู่ติดตะเข็บชายแดนกับประเทศอิตาเลียนนะคะ แล้วก็อีกภาษาหนึ่งนะคะ เป็นภาษาเก่าแก่โบราณเลยของสวิสนะคะ นั่นก็คือภาษาโรมันส์นะคะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยก็จะออกเสียงว่าโรมันนะคะ ก็เป็นอีกภาษาหนึ่งภาษาสุดท้ายนะคะ ที่มีคนใช้อยู่เล็กน้อยนะคะ แต่ก็นับเป็นภาษาราชการด้วยนะคะ เนี่ยแล้วพอแบบเรามาอยู่สวิส พอเรามาเรียนภาษาเยอรมัน เราพูดเยอรมันได้แล้วเนี่ยในหัวแมวเนี่ยแมวคิดอยู่เสมอเลยนะว่า ฉันจะทำยังไงดีเนาะให้มันได้เติมเต็มความฝันฉัน ก็เลยตัดสินใจเรียนภาษาฝรั่งเศส พอเรียนไปก็ชอบมาก ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเป็นภาษาที่ไพเราะนะคะ แล้วก็เป็นภาษาหนึ่งเลยที่แบบเป็นภาษาที่เก่าแก่นะคะ หลายๆคำศัพท์ในภาษาไทยเรานะคะ หรือว่าในหลายๆคำศัพท์ในภาษาละตินเนี่ยก็จะมีรากศัพท์ ดั้งเดิมของภาษาละตินเนี่ยในภาษาฝรั่งเศสด้วยนะ จึงทำให้ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยบางคำเนี่ยก็ยัง ใช้อย่างแพร่หลายนะคะ แล้วก็ ชาติฝรั่งเศสเนี่ยเขาเป็นชาติที่โอ้โหขยายแผ่กระจายอิทธิพลนะคะ ล่าอาณานิคมไปอย่างกว้างไกลเลยนะคะ ดังนั้นก็จะมีหลากหลายประเทศนะคะที่ใช้ภาษานี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเลยแหละที่แมวมีความรู้สึกว่าถ้าแมวจะเรียนภาษาใหม่เนี่ยแมวอยากจะเรียนภาษาที่มีคนในโลกนี้พูดเยอะๆนะคะ ภาษาจีนแมวก็เคยเรียนนะ และแมวก็ชอบภาษาจีนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ภาษาจีนเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับภาษาญี่ปุ่นที่แมวเคยเรียน แล้วก็แกรมมาเนี่ยก็จะใกล้ๆเคียงๆกันกับภาษาไทยเราเนาะ แต่ว่าภาษาทางยุโรปเนี่ยภาษาเยอรมันเอง ภาษาฝรั่งเศสเองเนี่ยหรือว่าภาษาอื่นๆ เช่น ภาษาโปรตุเกสภาษาสเปนิชอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีความคล้ายคลึงกันแต่มันก็ไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ คือโอเคแหละว่าหลักๆ grammar มันอาจจะดูคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแยกย่อยลงไปอีกเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแมวเนี่ยเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสได้ดีแล้วนะคะ แมวก็อยากจะเรียนภาษาอื่นต่อไปนะคะ ภาษาที่แมวสนใจอีกภาษาหนึ่งนั่นก็คือภาษาสเปนนะคะ แต่ว่า ในสวิสไม่ได้พูดภาษาสเปนเนาะถึงแม้ว่าสามีแมวจะพูดภาษาสเปนได้บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันที่ใช้ภาษาสเปนเลยก็อาจจะยากนิดนึงนะแต่ก็เดี๋ยวดูในอนาคตอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครหลาย ๆ คนที่ถามแมวนะคะว่าน้องแมวคะพี่แมวคะทำไมพี่แมวแบบเรียนภาษาได้เยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพี่แมวเนี่ยเรียนหลายภาษาก็จริงนะคะ แต่ว่าพี่แมวเนี่ยก็ไม่ได้เก่งไปซะทุกภาษานะคะ คือ เรียกได้ว่าสามารถสื่อสารภาษานั้นๆ ได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าภาษาไทยเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้า รู้จักกันเนี่ยได้ฟังกันบ่อยๆเนี่ยก็จะมีแบบพูดผิดพูดถูกบางทีก็เรียง รูปประโยคนะคะของ grammar ไทยผิดๆถูกๆเนาะเพราะบางทีเราก็ผสมกับ grammar ฝรั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคแหละในเมื่อ คนไทยเป็นคนดูนะคะก็จะเข้าใจภาษาที่เราพูดถูกไหมคะหรือว่า ภาษาอังกฤษเองนะคะที่เรียนมาตั้งแต่อนุบาลก็ เรียกได้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เก่ง แต่ว่าสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้นะคะ ภาษาที่ 3 คือภาษาญี่ปุ่นนะภาษาญี่ปุ่นนี่ต้องบอกว่า pay attention เยอะมากนะคะ คือแบบใช้ความพยายามแบบความเพียรอย่างสูงมากนะคะ เพราะว่าเรียนอยู่หลายปีนะคะ แล้วก็ทั้งเรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็เรียนที่ ญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องทำงานด้วยนะคะ ดังนั้นภาษาญี่ปุ่นนี้ก็คือ ญี่ปุ่นไม่ใช่ว่าจะเก่งกว่าอังกฤษอีกหรอ คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไปอยู่ญี่ปุ่นอะตอนนั้นอะภาษาญี่ปุ่นอะคือเก่งกว่าภาษาอังกฤษเลยอันนั้นคือมั่นใจนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็ 5 ปีมาอยู่ที่ยุโรปก็ได้ใช้น้อยลง แต่ก็ได้ใช้บ้างเพราะว่ายังมีเพื่อนญี่ปุ่น มีอาจารย์ญี่ปุ่น แล้วก็ที่สวิสเนี่ยก็ยังมีเพื่อนคนญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็เวลาเจอเพื่อนก็เธอฉันไม่คุยอังกฤษกับเธอนะ เธอฉันไม่คุยเยอรมันกับเธอนะ ฉันขอคุยญี่ปุ่นกับเธอได้ไหม ก็ยังได้ใช้อยู่บ้างนะคะ แล้วก็ตอนที่ทำงานอยู่ที่สนามบินซูริกอินเตอร์เนชั่นแนลก็มีโอกาสได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นทุกวัน เพราะว่าได้เจอนักท่องเที่ยวผู้โดยสารเป็นคนญี่ปุ่นอยู่นะคะ แล้วก็ภาษาที่ 4 นะคะก็คือภาษาเยอรมันนะคะ ภาษาเยอรมันนี่ปฏิเสธไม่ได้นะคะ เพราะว่า สวิตเซอร์แลนด์คือพูดภาษาเยอรมันเป็นหลักนะคะ ถึงแม้ว่าคนสวิสจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีโอ้ดีมากเลยอะคือแบบ 90%ของคนสวิสสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ แต่เนื่องจากว่าภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นภาษาราชการของประเทศนี้นะคะ แมวก็เลยต้องเรียนภาษาเยอรมันเพิ่มเติมนะคะ ก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ ภาษาเยอรมันนะคะ ก็แล้วล่าสุดก็ไปสอบด้วยเนาะ เพราะว่าสอบสัญชาติก็ต้องใช้ certificate ของสถาบันสอนภาษาด้วยนะคะ ก็ไปสอบเมื่อสิ้นปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็ถือว่าภาษาเยอรมันเนี่ยใช้ได้สื่อสารในระดับ intermediate นะคะ ก็ยังถือว่าไม่เก่งมากเห็นไหม ก็ยังต้องฝึกฝนนะคะ แล้วก็ต้อง ใช้ภาษาต่อไปให้มันเกิดความคล่องตัวนะคะ แล้วก็ภาษาที่ 5 นะคะ ก็คือภาษานี้เลยนะคะ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ภาษาฝรั่งเศสเนี่ย โอ้คือพอได้เรียนแล้วมีความรู้สึกว่ามีความสุขนะคะเพราะมันเป็นภาษาที่อยากเรียน มันไม่ได้เป็นภาษาที่เราต้องเรียนนะคะ อย่างอังกฤษเนี่ยต้องเรียนตั้งแต่เด็กๆถูกไหมคะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือสมัยนั้นเนี่ยภาษา เกาหลีไม่มีในมหาวิทยาลัยแมวนะคะ แมวเนี่ยชอบภาษาเกาหลีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหูแบบ Korean pop Korean drama กำลังมาเนาะก็แบบ ตามกระแสนิดนึงอะไรเงี้ยก็อยากเรียนภาษาเกาหลีนะคะ อยากมีแฟนเป็นโอป้านะคะ แต่ว่าที่มหาวิทยาลัยไม่มีนะคะ ก็เลยต้องไปเรียนภาษาเกาหลีเอาเองข้างนอกนะคะ ภาษาเยอรมันก็ต้องเรียนอีกนะคะ เพราะมีสามีเป็นคนสวิสนะคะ แต่ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเป็นภาษาที่เราอยากเรียนนะคะ มานานแล้วร่วมหลายสิบปีนะคะ ทุกวันนี้ก็ได้เรียนแล้วนะคะ แล้วก็มีความสุขมาก และความสุขที่มีในทุกๆวันนะคะกำลังจะหมดสิ้นไป เพราะว่า วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายในการเรียนภาษาฝรั่งเศส แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ คือ งานแมวเนี่ย แล้วก็ไลฟ์สไตล์แมวเนี่ย บางทีมัน ไม่ match กับเวลาที่เรามีให้กันนะคะ ก็คือแมวกับอาจารย์เนี่ย คือ อาจจะมีเวลาที่ไม่ตรงกัน เพราะว่าแมวเนี่ยเรียนเป็นคอร์ส private นะคะ แต่ว่าอาจารย์อะ ทุ่มเทแรงกายในการสอนมากนะคะ บางครั้งเนี่ยเราต้องเรียนที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยแมวกลับไปเมืองไทยเนาะ อย่างทริปล่าสุดเนี่ยแมวก็เรียนออนไลน์กับอาจารย์ได้นะคะ แต่วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้ว แมวก็ยังจะเก็บทุกความทรงจำนะคะ ที่มีความสุขนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองจะเรียนอีก แต่ไม่รู้ว่าจะมีเวลาเมื่อไหร่เลยนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยก็ทำงานประจำนะคะ แล้วก็ทำช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ไปเที่ยวนะคะ ส่วนตัวเนี่ยคือเป็นคนชอบไปเที่ยวนะคะ ก็จะใช้เวลากับการไปเที่ยว การใช้เวลากับครอบครัวกับสามีเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะแมวอาจจะได้ข่าวดีนะคะคือแมวอ่ะเป็นคนที่ชอบทำงาน 3-4 อย่างถ้าเป็นไปได้นะคะแต่อันเนี้ยแมวกำลังจะแบบลองท้าทายตัวเองดูนะคะเป็นงานอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า สัมภาษณ์ได้ไม่ได้ผ่านไม่ผ่านยังไงเดี๋ยวแมวจะมาอัปเดตนะคะวันนี้เดี๋ยวแมวจะพาทุกคนนะคะไปที่โรงเรียนสอนภาษาของแมวนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าการเรียนการสอนของแมวเป็นยังไงนะคะก่อนหน้านี้แมวเคยลง รูปไปเนาะว่าแบบเป็นแบบอาจารย์กำลังสอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบคิดแล้วมันก็น่าใจหายเพราะแมวเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาจารย์สอนคนนี้ด้วยนะคะแล้วก็นัดกันไปทานกาแฟทานข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาไปเที่ยวในที่ไหนๆนะคะแมวก็มักจะส่งรูปส่งข้อความภาษาฝรั่งเศสนะคะไปหาอาจารย์คนนี้นะคะก็ถือว่าสนิทกันก็ถือว่าแบบเป็นเพื่อนกันแล้วอะอาจารย์ก็ไม่ได้อายุ เยอะกว่ามากนะคะแต่ก็มีความรู้สึกว่า วิวนิดหน่อยนะคะแล้วก็ ยังไม่อยากจะเลิกเรียนแต่ว่ามันก็เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะกลับไปเรียนกับโรงเรียนนี้แล้วก็กลับไปเรียนกับอาจารย์คนนี้อีกนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวแมวขอตัวเตรียมตัวนะคะไปทำงานก่อนนะคะและเดี๋ยวตอนเย็นนี้แมวจะพาทุกคนไปที่โรงเรียนสอนภาษาของแมวนะคะเขาแบบสอนหลายภาษาเลยนะคะแล้วก็ข้างในหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ค่าเล่าเรียนที่แมวจ่ายไปนั้นน่ะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นนะคะ เจ้า และนี่ก็คือโรงเรียนของแมวนะคะ Volksprachschule นะคะเรามีออฟฟิศอยู่ที่ชั้น 3 นะคะแล้วก็ห้องเรียนเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 5 นะคะไปเลยค่ะ เจอกระจกแล้วก็ต้องถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เป็นญาติกับนกหงส์หยกนะคะ มาเมาท์มอยกันเรื่องค่าเล่าเรียนนิดนึงนะคะค่าเล่าเรียนของแมวนะคะ3เดือนคอร์ส private นะคะอยู่ที่ 1,300 สวิสฟรังก์นะคะก็แล้วแต่โปรโมชั่นนะคะบางทีก็จะถูกกว่านี้นะคะบางทีก็จะแพงกว่านี้นะคะแล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศภายในนะคะวันนี้แมวเรียนที่ห้องนี้เลยค่ะห้องหมายเลข3ค่ะ แต่เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งไปอีกกว่าเดิมหนักกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเช้านี้แมวได้รับโทรศัพท์จากครูของแมวนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยติดโควิดนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้แมวก็จะต้องเรียนเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ นี่ก็คือวิวจากที่ห้องเรียนของแมวเลยนะคะ ที่เราเดินกันขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แมวเอาคอมพิวเตอร์มาด้วยนะคะแล้วก็จะนั่งเรียนคอร์สออนไลน์ที่นี่นะคะ แล้วก็จะน่าจะอำลาคุณครูคอร์สสุดท้ายแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปนัดเจอกันข้างนอก นัดทานข้าว นัดทานกาแฟกันเหมือนเดิม เดี๋ยวแมวขอเวลาตั้งตัวเปิดคอมพิวเตอร์แป๊บหนึ่งนะคะ
Is there, I guess there are many people going, right?
Yes, many people calling J avoir no, nous avoir nous
Alors, regarde le verbe avoir
nous avons we have many people going there.
au passé composé.
I mean
Ah, nous avons beaucoup de monde à
nous avons beaucoup
composé chez
nous avons beaucoup
de monde, de gens,
de gens, hein, de gens. Et bon, nous avons beaucoup à Thaïlandaise manger.
de la cuisine thaïlandaise.
De la cuisine, oui, de la cuisine, beaucoup, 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 beaucoup de la cuisine. Oh,
Oui, oui, moi j'adore. Et de la danse peut-être, hein.
Tu j'adore, tu j'adore des Thaïlandaises cuisine.
Je sais pas. Oui,
Oh, d'accord.
j'adore. Oui, j'aime beaucoup.
I have to invite you then.
J'aime beaucoup la cuisine thaïlandaise.
I have to invite you one time
Non, non, encore pas.
to my house. <laughs>
Tu sais, ici à Küsnacht,
Kusnak?
thaïlandaise. Oui, non, ce n'est pas très grand.
Ah, nous avons un petit Asia shop in the hub, in the car.
Ah oui.
In the car.
Ah oui, ah, au-dessous, oui, downstairs, right?
Yeah, en dessous, yes, downstairs, yes. De la cuisine, c'est thaïlandaise cuisine. De tout menu.
Oui,
Ah,
oui, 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 oui.
d'accord.
Ici à Küsnacht, il y a un petit magasin avec des produits thaïlandais.
Tu manges?
Oui, bien sûr.
Oui, oh. <laughs> C'est bon?
C'était bon, c'était bon.
Mhm,
Mais mon mari connaît un autre restaurant.
mhm.
Et il m'a dit, pas cher.